มาที่นี่เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
หัวใจของข้านั้นปฏิพัทธ์รักแต่เพียงเจ้า
บอกไปเลยสี่ห้องรัฐธรรมนูญหัวใจรักเธอบอกไป
หญิงใดก็ไม่สามารถทดแทนเจ้าได้ที่สำคัญ ต่อให้ร้องโวยวายแหกปากไปก็เท่านั้นแหละ ไม่มีใครมาช่วยเหลือเจ้าได้
ไม่ทาง
บอกตัวไปเดี๋ยวนี้
ทางที่ดี
หมดสิทธิ์
เป็นเมียพี่ซะดีกว่า และเจ้า จะไม่เจ็บตัว พี่จะทนุถนอม
ใช่
และเพื่อนของพี่ก็ฉุดกระชากลากสตรีผู้นี้มา
ถูก
เพื่อจะให้นาง เป็นอาหารของเราชาวโจรทุกคน
เล่น
โอ้ยใครจะกินลง
อยากกินเลยเฮียดูสภาพแล้วขิวอีเนี่ย
ทำไม
เราไม่ใช่คนที่ยอมใครง่ายๆ
ว้า
โอ้โห
ไอ้ยาวมึงมุดเข้าไปกลับได้เลยนะ
อี กูเข้าไปเล่นน้ำตกกันไหมข้างในเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เล็กเว้น
ไม่ใช่อย่างนั้น
เธอคงจะโกรธจะแค้น ที่เราฝากรอยแผลไว้บนหน้าเธอจึงกล้าที่จะทำกับเราแบบนี้
ฟังกูเนี่ย เล่นลิเกไหม
เขาโมโหอะไรอ่ะ
วันก่อนทีแล้ว
อย่างไรแล้ว
คนดูคอมเมนต์มา
เราก็ไม่มีทาง ยอมเป็นเมียของเธอหรอก
ยอมเถอะ
ไม่
จะยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
ถ้าไม่ยอม เราจะหอมเธอนะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไม่หอมหรอก
เอาสิ
จับเลยจับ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 
ไม่พี่ปอย ไม่ต้องเลยไม่
เอาแล้ว
เมื่อไหร่จะป่วยแล้วก็จะเป็นตัวนี้แทน
นี่ เสียใจด้วยนะ
ฮะ
พี่เตี้ยบอกว่าอะไรนะ
ทำไมเหรอ เมื่อไหร่จะป่วยเดี๋ยวก็เล่นแทนตัวเนี้ย
เมื่อไหร่จะอ๋อ หนูน่ะมันสายสตรอง ห้ามป่วยห้ามลาห้ามตาย มา ในเมื่อเธอหอมฉันฉันจะตบให้เธอเนี่ยหน้าแดงเป็นแกงพะแนงไม่เคยดูเฮ้ย
โดนเข้าแล้ว อย่าไปยอมนะเพคะองค์หญิง
มึงไม่เป็นอะไรกับตีนกูจัง
ได้เลยฉากนี้ มีพนัน
พนันอะไร
คอยดู ใครกัน ชนะ รับรองสนุก
ไม่สวยเลย
ถูกลักษณะ ประเดี๋ยว เธอจะ ต้องหนาว
เธออย่ามาคิง ยิงไม่แค่
โอ้ยอย่างนั้นยังเอาอยู่
จมูกต้องแค่
มึงเล่นไม่เรื่องเขากันนะ
รักผม เดี๋ยวเรา สลบ จะตบให้ลมให้ดังครึกโครม
เอาไม่ตัดตีนกูดิ
เป็นข่า
โม่ไม่อยากกันตีนกู
ว
จมูกแหลมๆกับแก้มละเลือ โคตรฟินไม่เชื่อ ต้องลอง
ทำโคตรเลียงไม้ พง
เราไงวะนะ
ไม่ได้ แต่งต้องหลอกเต้า
ล้มเหลวจัง
แน่สักเท่าใด จะตบให้ กระดอน
จะจูบให้นอน นับดาว
ฉันไม่กลัวเธอหรอกนะ
เอา เออ